สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเบญจะมาสาธิตการเลียนแบบธรรมชาตินะคะ การเลียนแบบธรรมชาติมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ คือท่าลมพัดค่ะ ท่าลมพัดให้นักเรียนนำมือซ้ายมาจีบไว้ด้านหน้า และนำมือขวาเท้าสะเอว จากนั้นลากมือจีบไปเป็นมือวงได้เลยค่ะ สลับจีบสลับมือวงแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ สองนะคะ คือท่าต้นข้าวค่ะ ให้นักเรียนนำมือซ้ายตั้งวงปลายนิ้วชี้ลงล่าง และมือขวาจีบระหว่างคิ้วค่ะ มือจีบกลายเป็นมือวง มือวงกลายเป็นมือจีบ ทำสลับซ้ายขวาแบบตามที่คุณครูสาธิตได้เลยนะคะ สามนะคะ คือท่าฝนตกค่ะ ให้นักเรียนจีบปกข้างนะคะ แล้วก็สะบัดจีบจากข้างบนลงมาด้านล่าง แบบนี้ได้เลยนะคะ สลับกันไปช้าเร็วตามระดับเพลงได้เลยค่ะ